รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมย้งธนากรสุขสมเลิศนะครับ วันนี้รายการไทยทาวน์พาคุณผู้ชมมาที่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย มายังพื้นที่ที่มีชื่อเสียงในการปลูกชาที่สุดในประเทศแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องของชานะครับ แล้วคุณจะมองเรื่องชาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ตามผมมาเลยครับ สำหรับใครนะครับที่อยู่ในวงการชาเนี่ยคงจะไม่มีใครไม่รู้จักท่านนี้แน่นอนนั่งอยู่ข้างๆผมเรียบร้อยแล้วนะครับ พังโกครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ขออนุญาตเรียกคุณพ่อพังโกนะครับ
ครับครับ
เล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าต้นกำเนิดจริงๆของชาวาวีเนี่ยมายังไงครับ
อ่าคนชาววังวีเนี่ยอ่าจริงๆนี่เป็นชาอาสังเราทุกคนตั้งมาชาป่าชาอ่าอูหลงเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันนะฮะ
ครับ
เราก็เราเราไปเที่ยวไต้หวันเนี่ย เราก็ตอนนั้นอูหลงเนี่ยราคาดีมากอยู่ไต้หวันกิโลละหกเจ็ดพัน
อืม อืม
เราก็เราอยากไล่
คือรุ่นของของคุณพ่อ ของพังโกเนี่ยคือเรียกว่าพอเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยก็เรียกได้ว่าก็มาหาอาชีพทำไปทำไร่ทำสวนแล้วไปเจอต้นชาป่านี่เข้า
ใช่ใช่ใช่
แล้วต้นนี้ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ฮะอยู่
ยังอยู่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยต้นนี้
ยังอยู่ อายุเปิ่นก็ว่าเนี่ยต่อ
ต้นลูกหยง
อ่าลูกอยู่เนี่ยประมาณอ่าเจ็ดร้อยกว่าปีแล้วฮะ
เจ็ดร้อยกว่าปี
ครับ
คือเขาเกิดธรรมชาติของเขา
เกิดธรรมชาติของเขานะ
แล้วก็เป็นชาที่มีคุณภาพด้วย
ใช่ใช่
อยู่ในไร่
ใช่ใช่ใช่
ด้วยแล้วคราวนี้มาถึงรุ่นของพังโกเนี่ยก็ก็รู้สึกว่าไปทราบว่าชาอูหลงเนี่ยมันมีราคาดี
ครับ
ก็เลยสนใจแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ยากลำบากแค่ไหนไม่รู้เอามาปลูกที่เมืองไทย
ข่าวข่าว
เป็นต้นแรกก็คือมาจากพังโกนี่แหละใช่ไหมครับ
ข่าว
แล้วการการทำงานจริงๆมันยุ่งยากไหมครับการปลูกชามัน
การปลูกชาเนี่ยไม่ยุ่งยากเป็นแต่
ใส่ปุ๋ยไหม
ลุงเดใส่แต่ว่า ชาป่าไม่ต้องใส่ ชาอูหลงต้องใส่ปุ๋ย
อืม สำหรับคนที่ทานชาจะรู้เลยนะครับว่าชาวาวีเนี่ยไม่แพ้ที่ไหนในประเทศไทยเลยนะอ่ะขออนุญาตชิมชานิดนึงนะครับ
ข้าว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 
อ่า เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่กับลูกชายคนโตนะครับของตระกูลนี้ชื่อว่าพี่เดชานะครับสวัสดีครับพี่เดชา
ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าคนในวงการชาจะเรียกว่าพี่ชาง
ครับ
อ่าที่นี่เนี่ยมีชากี่ประเภทครับ
อ่าหลักๆเลยถ้าแบ่งถ้าแบ่งชาเป็นประเภทนะ
ครับ
ของผมก็จะมี ถ้าหลักๆใหญ่ๆเลยจะมีอูหลงกับอาสัม
อ่ะอูหลงเราผมจะคุ้นหูมากเพราะว่าเหมือนจะ
ครับ
ได้ยินเยอะว่าโอ้โหชาดีคือชาอูหลงนะ
ครับ
อ่าแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นอีก
มันมีมากกว่านั้นครับมั่นมี
อาที่นี่มีอูหลงแล้วมีอะไรอีกนะครับพี่
มีอาสัมครับเป็นสายพันธุ์ชาอาสัมเราไว้ทำเป็นผูเออร์อูหลงน่ะเป็นชาประเภทที่ดื่มง่าย
อืม
นะครับมีความหอมความชุ่มคอ
อ่ามีความหอม
ครับผมครับผมแล้วสองน่ะสไตล์ไล่น่ะมันก็จะออกเป็นแบบแนวขั้นบันไดสวยงามคนก็จะติดตาจากตรงนั้น
อ๋อโอเคก็จำง่ายพูดถึงอูหลงเนี่ยประมาณนี้ใช่เราจะเห็นคุ้นตากับชาอูหลงจะปลูกประมาณนี้แล้วที่นี่อูหลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะชิมตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าอูหลงเนี่ยทานยังไง
ครับ
ที่นี่เบอร์อะไรครับอูหลง
อ่าตัวนี้ผมผมจะชงตัวนี้เป็นอูหลงก้านอ่อนหรือว่าเป็นเบอร์สิบเจ็ดที่เราคุ้นหู
เบอร์สิบเจ็ด ที่นี่ทั้งหมดชาทั้งหมดของที่นี่ปลูกเองในไร่ของเราเองทั้งหมด
ถูกต้องครับ
อืมเรียกว่าเป็นเป็นออร์แกนิกได้ไหม
อ่าเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คือไม่มี อืมน่าสนใจเดี๋ยวตัวแรกเนี่ย แต่ละตัวชาแต่ละตัวชงไม่เหมือนกันด้วยนะครับวิธีการชงไม่เหมือนกันด้วยเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มทดสอบทานตัวแรกก่อนที่โอหลงเบอร์สิบเจ็ด
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มชงอูหลงก่อนนะครับ
โอเคครับ อ่างั้นผมขอชมกรรมวิธีด้วย
พออย่างนี้ปุ๊บนะฮะ
อ่ะ
ค่อยๆยกแก้วยาวขึ้นครับ
ทิ้งไว้นานประมาณ
ประมาณสักห้าวิ
ห้าวินาทีเท่านั้นไม่นานไม่นานอ่ะปั๊บงั้นเราก็ยกได้เลย
ครับผมแล้วก็ยกแก้วยาวขึ้น ครับมันจะปริมาตรมันจะเท่ากันพอดีมันจะไม่ล้น
อ่าโอเคโอเค
หลังจากนั้น เราจับแก้วยาวมา ใช้สองมือคลึงมือครับ ทำให้เลือดลมในมือไหลไหลเวียนได้ดีเห็นไหมฮะอุ่น
อืมเอาเวลาหน้าหนาวๆเรากินชาเออใช่ใช่มันจะอุ่นดี
ๆครับผมหน้าหนาวๆโอเค ครับผมหลังจากนั้นนะฮะ คุณยงปากแก้ว ลืมตาฮะให้ไอของชาน่ะไหลเข้าไปที่ตา
อืม
สลับซ้ายขวาสำหรับผู้ที่ใช้สายตานานๆจ้องหน้าคอมนานๆหรือเล่นมือถือนานๆทำให้สบายตา
มันลึกซึ้งมากอ่ะ ขนผมลุกเลยนะเออใช่มันอุ่นจริงๆแล้วอุณหภูมิเนี่ยไม่ตอนแรกเรานึกว่าพอมันทานชาร้อนๆเราจะถือไม่ไหวนะแต่เมื่อกี้เราวอร์มมือมาแล้วด้วยเออ
นะครับ ฮะ เราวอร์มมือมาแล้วใช่ครับใช่ครับจิบครับเชิญครับ
กำลังดีกำลังดีเชิญครับ อ่าอันนี้ก็จะหอมหอม
วิธีการดื่มแบบนี้นะครับคุณยงจะเป็นการดื่มแบบสามสัมผัส ทั้งกายทั้งกลิ่นแล้วก็ทั้งรส
อืม อืม นี่แหละนี่คือวิธีการดื่มชา อูหลง
ถูกต้อง
อ่า
เออหรือว่าอูหลงโดยทั่วไปก็จะเด็ดหนึ่งยอดสองใบ
แล้วเราจะเก็บปีหนึ่งเก็บกี่ครั้งอะพี่ที่นี่
จริงๆชาขึ้นอยู่กับชาครับ คุณยงอย่างตัวทำผูเอ๋อน่ะปีหนึ่งผมก็จะเก็บเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าช่วง ปลายมีนาต้นเมษา
อือหือ
มันจะมีเวลาประมาณเดือนหนึ่งถึงสี่สิบห้าวัน
อือหือ
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผมก็จะทิ้งช่วงเพื่อให้ชาน่ะพักฟื้นตัว
อื
แล้วก็จะมาเก็บอีกทีน่ะปลายปลายฝนก็คือไปทำเป็นตัวชาแดง
ม
ก็คือใช้สายพันธุ์ตัวนี้แหละครับทำ
ใช้ต้นเดียวกันแต่แค่กรรมวิธีอ๋อ
ถูกต้องครับถูกต้อง กรรมวิธีครับแล้วก็ฤดูการเก็บที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับผม
อืมมันส่งผลต่อรสชาติ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อผมนึกว่าเอ๊ะมัน ชื่อนี้ต้องเป็นต้นนี้ชื่อนี้ก็เป็นอีกต้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะสำหรับตัวผูเอ๋อกับตัวชาแดงเราจะใช้ตัวเนี้ยทำ
อ๋อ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  อืมอืม
แต่ตัวอูหลงน่ะก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อืมที่เราเห็นเป็นพุ่ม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 นั้น
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อโอเคโอเคไปะมีอะไรชมกันต่ออีกพี่โอ้โหนี่มันมันสุดลูกหูลูกตาแล้วอากาศมันสดชื่นมากเลยนะ
อากาศสดชื่นครับรับโอโซนแล้วก็ว่างๆก็ ถ้าเกิดว่าจริงๆนะครับคุณยงสนใจก็ลองจองสักต้นว่างๆก็มากางเต็นท์ใต้ต้นชาตัวเอง
มาถึงแล้วครับต้นชาที่เก่าแก่ที่สุดในไร่นี้คือต้นนี้ครับ อายุปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ปี
ใช่ครับ
และแน่นอนครับมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับต้นนี้เป็นของคุณสันติ
ถูกต้องครับ
<laughs> ต้องบอกว่าโอ้โหประเทศไทยไม่น่าเชื่อนะจะมี ต้นชา ที่มีคุณภาพและอายุขนาดนี้
ครับ
อยู่ที่นี่
ครับผม
แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เดชามากๆครับ
ยินดีครับ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็สอนวิธีการกินชาที่ถูกต้องให้กับผมแล้วก็คนไทย รับรองว่าหลังจากนี้ผมและคนไทยอีกหลายๆคนเนี่ยจะกินชากันเยอะขึ้นครับ